ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับ Pick a card อีกแล้วนะคะ เป็นการอัปเดตสถานการณ์นะคะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งอ้อจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการเปิดนะคะ นี่ค่ะ นะคะ Winged Enchantment Oracle นะคะ เป็นไพ่นกนะคะ ที่บอกสถานการณ์โดยรวมได้ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ ในส่วนตัวของอ้อเลยนะคะแล้วก็ใช้ไพ่ The Gift and Love นะคะ ของพี่มาชลีนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกกองไพ่นะคะ ว่าเพื่อนๆสนใจจะเลือกกองไพ่ไหนนะคะ วันนี้ก็จะมาแบบสั้นๆคลิปรวมๆนะคะ ยังไม่เจาะรายละเอียดเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเช็คดวงเล่นๆแล้วกันนะคะ ว่าประมาณไหนบ้างของคุณสถานการณ์ ประมาณไหนนะคะ ก็มีให้เลือก4กองนะคะ กองที่1นะคะ พรจากรัตติกาล กองที่2 พรจากหนังสือ กองที่3 พรจากดอกหญ้า กองที่4 พรจากเต่าทองนะคะ เลือกแล้วก็ ฟังไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆจริงๆค่ะคุณ มา ค่ะ มาดูกองที่1ก่อน โอ๊ยตาย <laughs> 3ใบนะ Blackbird มาโอ้ Blackbird มานี่ให้อารมณ์แบบ ผู้แบบไม่มีอะไรจะสั่นคลอนฉันได้แล้วนะคะ ดูต่อมีอะไรอีก โอ้โห เป็นไพ่แห่งความสงบมากๆคนกองนี้ คนที่เลือกกองนี้เนี่ยค่ะ เป็นคนที่เป็นสถานการณ์ช่วงนี้ที่ไพ่มันขึ้นมานะคะ มันเป็นเหมือนกับ มีแสงสีทองเนี่ยมันให้ออร่าของความอบอุ่น แล้วก็ความเยือกเย็นการที่คุณมองอะไรต่างๆได้เขาเรียกว่า มองโดยใช้จิตที่สงบนิ่งมองโดยความใจเย็นมองในความสุขุมดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณน่าจะผ่านไปได้นะคะ ด้วยสภาวะ จิตของคุณที่เป็นแบบนี้นะคะ นะ มีโอกาสนะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตามคุณเหมือนกับคือเอาเป็นว่าไม่ได้ทุกข์ร้อนไม่ได้รู้สึกว่า ไม่ใช่ไม่ได้ทุกข์ร้อนบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะทุกข์แต่คือเหมือนกับโอเค วางใจได้ปล่อยวางได้หรือทำใจได้ในระดับหนึ่งนะคะคุณเห็นไหม นะคะเป็นไพ่ที่แบบฉันอยู่เหนือทุกอย่างแล้วนะคะคือคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะอะไรประมาณนี้นะคะบางคนนะคะบางคนก็โอเคฉันผ่านไปแล้วคือมันหลายสถานการณ์นะคะแต่ว่าสภาพ จิตของคุณโดยรวมเนี่ยจะเป็นสภาวะที่นิ่งแล้วนะคะคุณเป็นผู้แบบ อะไรอะไรก็โอเคแล้วแหละประมาณนี้นะคือมันไม่ทำอะไรให้คุณกระเพื่อมแล้วนะคะสำหรับกองที่1มาต่อดูกองที่2ต่อ อุ้ยกองที่1ลืมนะคะพรจากรัตติกาลความมืดคือพลังที่คอยบำรุงเซลล์ทุกเซลล์ของคุณให้แข็งแรงคุณจึงต้องนอนหลับพักผ่อนนะคะอาจจะเป็นการนั่งสมาธิด้วยก็ได้นะคะรวมถึงการวิธีการที่คุณทำจิตใจให้สงบสุขนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามอย่างเช่นออกกำลังกายก็สามารถทำสมาธิไปด้วยนะคะอ้อก็ทำนะคะ นะประมาณนี้นะคะเป็นการเรื่องของสมดุลนะคะ ความสงบนะคะของคุณนะคะช่วงนี้คุณจะมีความสงบมากตามไพ่ที่ออกมานะคะ นะดูต่อ นะกองที่2น้อง <laughs> มาแล้วน้องมาเหมือนกันด้วยนะคุณเกิดอะไรขึ้นกับคุณเดี๋ยวที่ฉันขออ่านไพ่กองที่2กันนะคะพรจากหนังสือเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ คุณเชื่อมต่อกับหนังสือได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินหนังสือช่วยให้คุณมีจินตนาการเพราะคุณจะแปลตัวหนังสือเหล่านี้ออกมาเป็นภาพในหัวนะคะ มันเหมือนกับ บางทีนะคะคุณเพื่อนๆกองนี้อาจจะมีอาการแบบนอยอาการจิตตกจากการเสพข่าวก็ได้นะคะ มันเป็นอาการแบบคือแทนที่จะแหงนมองฟ้าหรือแบบว่ามองแบบคือมองแบบเหมือนกองที่หนึ่งอะค่ะคุณเห็นไหมกองที่หนึ่งเขาแบบ จะมีแบบมองไปข้างหน้าด้วย สายตาที่แบบเยือกเย็นนะคะกับ ทำความสงบนะคะรักษา ความสงบภายในนะคะแต่ของคุณนี่มองลง <laughs> ก้มลงทั้งสองใบเลยคุณ นะ มันเป็น <laughs> มันอาจจะเป็นแบบรู้สึกแบบหดหู่เป็นแบบ อะไรวะอะไรอย่างนี้คือมันมีความรู้สึกแบบแย่ๆลุมเข้ามานะคะจากนะคะดังนั้นนะคะช่วงนี้นะคะคุณก็พยายาม อย่าเพิ่งไป รับข่าวสารหรือรับก็ได้นะคะมันก็ต้องรับอะเนาะมันก็ต้องติดตามแหละแต่ว่า ก็ไปเคลียร์พลังงานของคุณไปคลีนพลังงานคุณไปทำอะไรก็ได้ให้คุณมีความสุขเพื่อที่จะดึงจิตตัวเองออกมาจากตรงนี้นะคะ นะให้ได้นะคะไม่งั้นมันก็จะจมอยู่อย่างนี้นะคะสำหรับคุณนะคะ บางทีก็อาจไปดูหนังนะคะดูหนังอ่านนิยายไปเสพสื่อชนิดอื่นก็ได้ นะคะ เรื่องนี้ก็ไม่ต้องไปหมกมุ่นคือให้เวลากับมันมากนะคะบางทีอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับบางคนนะคะก็อาจจะเหมือนกับ คือมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า มันหมดหนทางนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะมีหนทางก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่มันอาจจะหมายถึงว่าบางคนที่หมดหนทางเนี่ยถ้าคุณเหมือนกับว่า ทำการอัปเกรดตัวความรู้ตัวเองหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเป็นqualify ของตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะคุณอาจจะมีการเรื่องของงานเรื่องของโอกาสของคุณที่จะเข้ามาในชีวิตได้ดียิ่งขึ้นก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะดังนั้นนะคะอย่าเพิ่งหมดหวังเพราะว่าไพ่มันออกมาว่าคุณยังมีหวังอยู่นะคะคุณนะคะไปต่อกองที่3กองที่3พรจากดอกหญ้า น้องอยากออกโอเคน้องโอ้โหคุณ ตอนแรกฉันว่าเอ้ยสดใสจังเลยพอไปที่สองมาโคตรสดใสเลยคุณ <laughs> นะคะเอามาดูกันก่อนนะคะพรจาก ดอกหญ้านะคะมีอะไรบ้างนะคะโอ้เป็นอารมณ์แบบ feel สบายๆนะคะกล่องนี้เป็นแนวแบบมีความเรียบง่ายนะคะมันต่างจากไพ่ที่ออกมานะคะ contrast กันมากนะคะสำหรับไพ่หน้ากับไพ่หลังนะคะ ทำไมนะคะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะ โอ้มันมีความหมายดีมากนะคะก็คือต้นหญ้านะคะไม่ว่าจะมีพายุฝนลมอะไรกระหน่ำนะคะต้นหญ้าก็ยืนหยัดอยู่ได้เสมอเหมือนคุณนะคะไม่ว่าจะ เจอแรงกับเพื่อมอะไรนะคะคุณก็แบบยิ้มสู้เสมอนะคือไม่ใช่ไม่เหมือนกองที่สองนะที่แบบเนี้ยค่ะคือแบบก้มหน้านะคะแต่ของคุณก็คือไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามานะคะคุณก็แบบสร้างสีสันให้ชีวิตสร้างสีสันให้คนรอบข้างได้นะคะ เนี่ยนะคะมันเป็นความอ่อนโยนเป็นความเมตตาที่มา ออกมาจากใจของคุณนะคะไม่ว่า มันก็เศร้าแหละแต่ มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเลือกที่จะเศร้าอย่างเดียวก็ได้นะคะอะไรประมาณนี้ที่คุณอาจจะคิดนะคะ มาดูกันนะคะเห็นไหมบอกแล้วนะคะว่าไพ่นะคะมันมีความอ่อนโยนออกมานะคะคือพยายามคุณเหมือนกับไพ่ใบสำหรับนี้นะคะคือพยายามจะส่งมอบความสุขนะคะ ไปให้กับคนอื่นๆนะคะพยายามสร้างสีสันแม้ว่ารอบตัวนะคะมันจะดูแย่แค่ไหนแต่ว่าโอเคฉันจะไม่ทำให้มันแย่ ขึ้นไปกว่านี้นะคะหรือมันแย่ลงไปกว่านี้มันต้องเรียกว่าขึ้นหรือลงนะคะประมาณนี้นะคะ นะสำหรับคุณนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะเอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นพลังงานอย่างเงี้ยยังไงซะอะไรดีๆมันก็เข้าวิ่งเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะก็ขอให้คุณนะคะ พยายามทำตัวให้สดใสร่าเริงหรือไม่ก็ไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเนี่ยพลังงานมันออกมานะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะ คลี่คลายไปได้นะคะสำหรับเพื่อนๆกองที่3ดู กองสุดท้าย นะคะ น้องเต่าทองน้องเต่าทองนะได้อะไรบ้างน้องเต่าทองมาสับไพ่ น้องเต่าทองออกมาก็ไพ่แบบรัศมีสีทองเลยนะ โอ้คุณ ไพ่ใบนี้คือ อ้อรู้สึกว่ามันหมายถึงความมั่งคั่งอะไรความมั่งคั่ง มั่นคง ความที่แบบ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มาดูกันสีพรเต่าทอง เต่าทองเดินเล่นบนใบไม้ นะคะ เป็นคนที่ อะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนเขาเรียกว่าตกทุกข์ได้ยาก เหมือนกับ ลำบากแหละแต่ว่ามีคนช่วยก็คือเหมือนกับตกทุกข์ได้ยาก ประมาณนึงแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้ถึงไม่มีคนช่วยมันก็จะฟื้นขึ้นมาได้อะค่ะคุณเอาเป็นว่าคุณนะคะใครที่ เหมือนอยู่ในปัญหาอยู่คุณก็จะได้รับการ แก้ปัญหานั้นหรือคือมันจากร้ายกลายเป็นดีอะค่ะใบนี้นะคะจากร้ายกลายเป็นดีนะคะมันอะไรก็ตามที่มันแย่ๆอยู่มันก็ โอเคขึ้นมากระทันหันนะคะ คุณ มันดีมากเลย แป๊บ <laughs> เป็นไพ่ของความมั่งคั่งนะคะมีทั้ง อ้อมองนะคะเป็นเศรษฐีนีเป็นแบบ Empress นะคะคนนี้ก็จะเป็น Princess นะคะ เห็นไหมมันมีแบบ อะไรที่อุดมสมบูรณ์มีลูกไม้มีอะไรอะค่ะข้างหลังก็จะเป็นแบบรัศมีสีทองนะคะแล้วก็อย่างรากลึกไปคือ คุณจะมีอะไรที่มั่นคงนะคะ มันเป็นความมั่นคง มั่งคั่งในชีวิตนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคุณนะคะโอเคนะคะเต่าทองเนี่ยเห็นไหมไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะคะแล้วไปที่ไหนก็มีแต่แบบมีแต่คนช่วยเหลือมีแต่คนอุปถัมภ์คือกองนี้มันเลิศมากๆนะคะคุณแล้วแบบคุณไม่ใช่ว่าคุณไปแบบว่า มันไม่ใช่ไปแบบ ไงอะคือ เอาเป็นว่ามันโอเคมากอะคุณ เห็นไหมมันดูเด่นมันดูมั่งคั่งมากๆเลยนะคะสำหรับกองนี้นะคะ ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับ4กองนะคะ ก็ ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย